โอเคครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ มาอยู่กับผม เอส พี เค หรือว่านัก YouTube โน หนึ่งนะ วันนี้ก็มาอยู่กันที่เกม Egypt Book Mastery นะครับผมอยู่กับกลุ่ม Lucky All Time เช่นเคยนะครับ ก็ใครที่อยากเข้ากลุ่มนะ คลิกที่ลิงก์ด้านใต้คลิปได้เลยนะครับผมมา งบ สามสิบ เค เหมือนเดิม ปั่น bet สี่ร้อยนะครับ ตามสไตล์สูตรเรานะครับ เราชอบเล่นอย่างนี้อยู่แล้ว อย่าไปเล่นตามคนอื่นเพื่อน สไตล์เราคือประมาณงบ สามสิบ เค นี่แหละ bet สี่ร้อยกำลังดีนะครับ ปั่น auto ปั่น spin ไปยาวๆ ถ้ารู้สึกว่ามันไม่เข้าสักหนึ่งนาทีสองนาทีผ่านให้กดโหมดเทอร์โบครับ แค่นั้นเลย <laughs> เล่นแบบง่ายๆครับ ไปคิดเยอะ สำหรับใครนะครับที่เข้ามารับชมครั้งแรกนะ ผมฝากกดติดตามช่องผมไว้ด้วยนะครับผม ก็อย่าลืมกดไลค์กับคลิปนี้ด้วยนะ มาดูกันว่างบที่ สามสิบ เค นี่จะทำอะไรเกม Egypt Book ได้หรือเปล่านะครับ เกมนี้คือแต่ก่อนแม่งไอ้เหี้ยมันเกมฮิตผมเลยนะ เกมเนี้ย อุ๊ยเชี่ยสิบเต็มๆมาดี มาดี <coughs> คือแต่ก่อนผมชอบเล่นเกมนี้มากเลยเวลามันเข้า free game อย่างเงี้ย โคตรเดือดนะครับ แต่ว่าช่วงนี้ไม่ค่อยได้เล่นเลย <laughs> มันเกลือนะ แต่ว่าก็มานานรอนานๆทีกลับมาเล่นนะครับ คิดถึงนะ คิดถึงนะเกมเก่าๆอย่างนี้นะ อุ้ยเชี่ยเอาดีเคย่องแรกรู้เรื่อง ซึบ สองหมื่นห้า เพื่อน กูถามจริงช็อตเมื่อกี้ เฮ้ย เชี่ยแตกนอกก็มาว่ะ โอ้โห ไม่ได้เล่นนาน เอาแล้วไง <laughs> เอาแล้วไงพี่ชาย โอ้โห ไหลไปดิ โอ้โห ชื่นใจว่ะ เห็นเงินไหลขึ้นอย่างเงี้ย ชื่นใจว่ะเพื่อน <laughs> เฮีย What the สองหมื่นเจ็ด สองร้อยแปดสิบครับผม เฮ้ย บวกมาสองหมื่นนะ แป๊บเดียวนะ โอ้โห เล่นมาสองนาทีนิดๆ ไอ้เชี่ย กูถามจริง อู้คิดคิดสภาพนะเมื่อกี้ ช็อตเมื่อกี้ ถ้าอยู่ใน free game นะ ประมาณ เรามีมีประมาณสักคูณสิบอะไรเงี้ย สองหมื่นห้าคูณสิบเข้าไปก็ รับเละครับ นันเนาะนะครับ สองแสนห้า <laughs> เชี่ยโคตรโหด เอาจัดจัดเลย ขออีกสักดอกดิเพื่อนเหมือนเมื่อกี้ อุ๊ย เจยองสาม ซึบ โอ้โห ไม่มีเจยองสาม มาลองโหมดเทอร์โบดูดิเรา โหมดธรรมดาไปแล้วต้องจัดโหมดเทอร์โบละ เอาให้มันบึ้มบั้มซัมเบ้เลยเพื่อน โอ้ เกมนี้คอมโบเอาเรื่องนะเนี่ยไม่ได้เล่นนานเนี่ย ถือว่าต้อนรับกลับมาได้อย่างดีเยี่ยม very good เทียบเลย ผมไม่แน่ใจว่าเป็นดวงตาหรืออะไรนะเมื่อกี้นะ รู้แต่ แบบทั้งกระดานแค่นั้นแหละ บืบเดียวรู้เรื่อง สวยครับ รอฟรีเกมเลยเราตอนนี้ โอ้โห พี่ชาย เอาดีๆดีเพื่อน สวยครับ สวยดีครับ เอ ช่องสามมา โอ้โห เอ อย่างลืมเมื่อกี้ สวยดิ โอ้โห คอมโบไม่ต่อเนื่องเลยว่ะช่วงหลัง ช่วงแรกทำไมคอมโบมันไหลจัดๆจังวะ เอาเรื่องอะ ช่วงนี้แม่งเงียบเหงา จึบจึบชาดึบชาดึบชาดึบ เอ สุ่มได้เอดิเพื่อน โอ้โห มา มางี้ยากเลย มาเวยากซะแล้วเราอะ โอ้โห <coughs> ต้องรอลุ้นฟรีเกมว่ะ แตกนอกแล้วแบบ ช่วงหลังจากแตกนอกแล้วมันชอบวืดนะ เราต้องรอฟรีเกมเพื่อเอาดอกหนักๆดอกเดียวละ ผ่านมา กี่หมุนแล้ววะเนี่ย เกือบจะแปดสิบหมุนแล้วนะ เจ็ดสิบห้าหมุนนะ หมุนออโต้มานะครับ ผ่านมาเจ็ดสิบห้าหมุน ฟรีเกมยังไม่เข้านะครับ เสกอะไรเอ่ย โอ้โห เพื่อนขาดช่องสองได้ไงอะ โอ้ได้ไงวะ เมื่อกี้ โอ้โห ไม้เท้าแบบโคตรใจเยอะ ไอ้เชี่ย โอ้โห ได้ไงวะ โอ้โห ขาดช่องเดียวเลยเมื่อกี้ ไอ้สักเอ้ย จะได้เลยเมื่อกี้ ว่าจะเต็มตีนเท่าไหร่เมื่อกี้ลากัน อุ้ย ฟรีเกมมาจนได้ สักทีเหอะ พี่ชาย <coughs> อืม เอาสิบหมุนคูณห้าแล้วกัน กลาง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  เราจะไม่โลภนะครับ เราจะไม่สุ่มเอานะ แต่ก่อนผมนี่โคตรชอบสุ่มเลยไอ้เหี้ยข้อสิบเก้าหมุนคูณสิบอย่างเดียวนะตอนนั้นนะ <laughs> แตกทุกรอบไอ้เหี้ย ไม่ใช่แตกได้เงินนะ เราเนี่ยแตกไอ้เหี้ย เค เฮ้ย กูพูดผิด เอ ไอ้สัตว์เสือกเคมาจริงๆด้วย ควยเอ้ย ดวงตาไปดี สามพันแปด เจยองสองก็แค่นั้นแหละ อุ๊ย ดูดอกนี้ครับ ไม้กางเขน บึมบัมซัมเบ้ไปอีกเจ็ดพัน อืม อีกสองพันหก ดวงตาช่องแรก โอเคได้คิวอยู่ อุ๊ย ได้ได้ไม้กางเขนต่อเลย อย่างเงี้ยสิบต่อดีครับ สวยครับ โอ้โหเจ็ดพันสองเอาดี เอาดี เฮ้ย โคตรไหล คูณสิบหกแล้วนะ <laughs> คูณสิบหกแล้วนะ เอาดี เอาดี สองหมื่นหกพี่ชาย ก็แม่เลยครับ เป็นได้หมดแล้วสดชื่นนะครับผม เออ นี่เหลืออีกตั้งหกหมุนยาวๆ พี่ชาย เอช่องแรกสวย ไม้เท้าครับ จับตาดูช็อตนี้ดีๆครับ ไม้เท้าบึมบัมซัมเบ้หมื่นสี่ไอ้ซัด เน้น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 โอ้โหเจ็ดหมื่นแปดแล้วว่า อันนี้ยอดรวมนะครับ แต่ว่ายอดที่เราชนะมาสี่หมื่นหกแล้วนะครับ โอ้โหเหลืออีกตั้งหกหมุนนะยาวๆดิ ไปถึงแสนเลยลูกป้านะ โอ้โหเพื่อนดวงตา โอ้โห มายังงี้ไอสัตว์วืดรัวๆเลยช่วงท้าย โอ้โห กูถามจริง กูถามจริง ไอสัตว์ มึงวืดจนดอกสุดท้ายเนี่ยนะ โอ้จบที่สี่หมื่นหก เว้ยโอ้โหช็อตเมื่อกี้ มึงไม่ไปอยู่ใน free game วะช็อตเมื่อกี้ ไอ้เชี่ย มาขึ้นแปดหมื่นได้ก็ถือว่าดีนะครับ งบ สามสิบเค โอ้โหกำไรห้าหมื่น <laughs> โอ้โหกำไร ห้าสิบเค อยู่ทำมะเขือเปราะอะไรครับ อยู่ทำแปะอะไรอะเลิกดีครับผม โอเค ใครที่อยากเล่นเว็บเดียวกับผมนะครับ คลิกที่ลิงก์นั้นใต้คลิป หรือใครที่อยากเข้ากลุ่ม Lucky All Time นะ กดที่ลิงก์นั้นใต้คลิปได้เลยนะครับผมเป็นกลุ่มบอกตารางเวลาการแตก แล้วก็มีแชทกลุ่มกับเพื่อนๆในกลุ่มด้วยนะครับผม ก็ใครที่อยากเข้าลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับ ชอบคลิปนี้ลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะ ไปละ เจอกันครับผม